เพื่อนๆในหลายท่านคงจะสงสัยนะว่าไอ้สปริง3ตัวที่มากับแผ่นเหล็กคลัตช์นะครับแผ่นเหล็กคลัตช์หรือว่าแผ่นคลัตช์เนี่ยมันจะมีสปริง3ตัวในรถหลายๆรุ่นหรือว่าบางรุ่น เขามีไว้ทำไมนะครับมันมีเหตุผลอะไรที่จะต้องใส่ไหมนะครับถ้าเราไม่ใส่ทำหายทำยังไงนะครับทุกท่านก็นะครับวันนี้นะครับก็อธิบายเรื่องนี้เพราะว่าเคยทำคลิปไปแล้วแหละนะครับทำให้เพื่อนๆเห็นกับตาไปแล้วนะครับสำหรับไอ้สปริงชุดนี้นะครับทุกท่านนะสปริงตัวนี้นะครับถ้าหากว่า เรานะครับไม่ใส่เนี่ยมันก็จะมีผลหลายๆอย่างตามมาถ้าเราไปจับยืดนะถ้าเราไปยืดมันก็จะมีผลหลายๆอย่างตามมาเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราเล่าให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ฟังนะสำหรับสปริงที่อยู่กับแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กคลัตช์3ตัวนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ สปริงนะครับที่อยู่กับแผ่นเหล็กคลัตช์เนี่ยมันทำหน้าที่ ช่วยให้นะครับ แผ่นคลัตช์มันจากเร็วขึ้นนะครับเวลาที่นะครับเครื่องยนต์ทำงานเนี่ยนะครับในห้องนี้มันแทบจะเป็นสุญญากาศเลยนะครับฝั่งนี้ก็เพลานะครับฝั่งนี้ก็มีแกนดันนะครับตรงนี้มันแทบจะเป็นสุญญากาศภายในห้องนี้นะภายในห้องนี้ และแรงกดบีบอัดเข้าไปนะครับทีนี้ นะครับเวลาที่เราเหยียบคลัตช์เวลาที่เราเหยียบคลัตช์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลัตช์มือคลัตช์เท้าอะไรก็แล้วแต่เวลาเรากดคลัตช์ปั๊บ ชามมันก็จะแยกออกอย่างเงี้ยชามมันก็จะแยกตัวออกนะครับส่วนแผ่นคลัตช์กับแผ่นเหล็กคลัตช์ที่มันเป็นก้อนอยู่ตรงเนี้ยที่มันเป็นก้อนอยู่ข้างในเนี่ย นะครับแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กคลัตช์นะ มันยังไม่แยกตัวชามมันแยกตัวออกมาแล้วชามมันแยกตัวออกมาแล้วนะชามมันแยกออกมาปั๊บ ไอ้พวกเนี้ยมันยังติดกันอยู่มันยังติดกันแน่นอยู่นะครับพอมันติดกันแน่นทำไงมันเป็นสุญญากาศมันโดนน้ำมันแล้วมันดูดติดกัน นะครับเขาก็เลยออกแบบสปริงตัวเนี้ยนะครับออกแบบสปริงตัวเนี้ย นะครับให้มันผลักดันนะครับผลักดันเนี่ย นะครับแผ่นเหล็กแผ่นสุดท้ายเนี่ยแผ่นเหล็กกับแผ่นคลัตช์แผ่นสุดท้ายเนี่ย นะครับ เขาจะออกแบบมาให้มันผลักนะครับ เวลาที่เรายกคลัตช์ปั๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะผลักนะครับผลักแผ่นเหล็กคลัตช์นะครับให้มันแยกตัวออกจากกันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับทุกท่านนะนี่ก็คือหน้าที่ของสปริง3ตัวที่อยู่กับแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กคลัตช์ก็คือมันช่วย ในเรื่องของ ทำให้นะครับทำให้ แผ่นคลัตช์มันจากตัวเร็วขึ้นแต่ทีนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้ามันหายเราไม่ใส่ได้ไหม ถ้ามันหายเราไม่ใส่ได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าคลัตช์มันจะแยกตัวช้าการเข้าเกียร์มันจะไม่นิ่มนวลนะครับไม่เป็นไปตามสเต็ปของ ตัวรถที่เขาออกแบบมาทีนี้นะครับ นอกจากเรื่องของคำถามที่ว่าไม่ใส่ได้ไหมเราก็ตอบไปแล้วว่า มันไม่ใส่มันได้นะครับไม่ใส่มันได้แต่ว่ามันจะเข้าเกียร์ยากการเข้าเกียร์มันอาจจะกระตุกกระโดดสักนิดนึงนะครับมันจะมีผลต่อชุด เนี่ยชุด คลัตช์ก้อนหรือว่าชุดวันเวเนี่ยมันก็จะมีผลพวงพ่วงไปด้วยนะครับทุกท่านนะทีนี้นะครับทีนี้นะครับ สมมุติว่า ไอ้สปริง3ตัวตรงเนี้ยเราทำหาย พอหายปั๊บก็อยากจะทำการประกอบรถนั่นแหละนะครับ เราจะทำยังไงอ่ะทีนี้ในเมื่อมันหายไปก็ในเมื่อมันจำเป็นต้องใส่ก็ มันจำเป็นนะครับอยากจะประกอบรถด่วนๆนะครับก็ สปริงปากกานะครับสปริงที่อยู่กับปากกานั่นแหละนะครับทุกท่านนะก็เอามาใส่ก็ประกอบได้เลยนะครับทุกท่านนะแต่ถามว่ามันมีข้อเสียไหม นะครับถามว่ามันมีข้อเสียไหมนะข้อเสียมันมีแน่ๆแหละ นะครับมันมีอะไรข้อเสียนะครับข้อเสียตรงเนี้ยมันจะมาพ่วงกัน2อย่างนะครับทุกท่านก็คือ ระหว่างตัดสปริงมาใส่ตัดสปริงมาใส่ เราไม่รู้ค่าความแข็งของสปริงถูกไหม อย่างน้อยเรามี1ตัวเราก็พอวัดเอาความยาวได้เราก็พอกด test ได้นะครับ เราตัดสปริงปากกามาใส่มันอาจจะแข็งกว่าปกตินะครับทีนี้ถ้ามันแข็งกว่าปกติปัญหามันคืออะไรถ้ามันยาวกว่าปกติบางคนไปจับยืดปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร แผ่นเหล็กกับแผ่นเหล็กคลัตช์เนี่ยนะครับแผ่นสุดท้ายเวลาที่มันดีดตัวออกแผ่นสุดท้ายที่มันดีดตัวออกจากกันเนี่ยนะครับเวลาที่มันดีดตัวออกจากกันเนี่ยอันนี้มันยุบได้เห็นไหมเนี่ย ยุบได้ นะครับมันยุบได้นะครับเนี่ย อ้าวอย่าหายนะ พอนะครับ พอคุณไปทำการยืดทีนี้มันเกิดเป็นความแข็งพอคุณไปยืดมันแข็งพอมันแข็งแล้วมันยาวพอมันยาวแล้วมันจะผลักดันให้ไอ้แผ่นที่อยู่ด้านนอกสุดกับแผ่นที่อยู่ในสุดเนี่ย นะแผ่นที่อยู่ด้านนอกสุดกับในสุด มันจะยันกันกับชามคลัตช์เนี่ย นะครับแผ่นนอกสุดนะครับแผ่นคลัตช์แผ่นนอกสุดกับแผ่นในสุดมันจะเสียดสีกันกับ ชามคลัตช์เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้คลัตช์ของเราหมดเร็วขึ้นนะครับทุกท่านนะก็รู้ๆกันอยู่ว่าเวลาคลัตช์หมดนะครับคลัตช์มันจะหมดแผ่นนอกสุดกับแผ่นในสุดนะครับมันจะสึกหรอเร็วที่สุดถ้าเราไปยืดสปริงตัวเนี้ย นะครับแน่นอนมันจะมีผลมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะถ่างตัวออกนะครับถ้าเราไปยืดมันถ่างตัวออก มันจะเสียดสีกันนะครับมันจะดันให้แผ่นคลัตช์นะแผ่นนอกสุดกับแผ่นในสุดเนี่ย เสียดสีกันกับชามคลัตช์ นะครับตรงนี้ให้เราเข้าใจตามนี้ด้วยแล้วกันและอีกอย่างหนึ่งหน้าที่หนึ่งก็คือเวลาที่เราปล่อยคลัตช์แล้วมันบีบตัวเข้าสปริงตัวเนี้ยมันจะกด นะครับกดเข้านะครับในขณะที่มันกดเข้าเท่ากับมันแข็งขึ้นมันก็จะช่วยในเรื่องของป้องกันคลัตช์ลื่นเหมือนไอตัว saddle สปริงที่อยู่กับรถ พวกโนวาเทน่าที่มีแผ่น เหล็กแผ่นเล็ก2แผ่นนั่นแหละนะเขาเรียกว่า saddle สปริงก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันกับไอสปริง3ตัวตรงนี้ของรถยามาฮ่านะครับทุกท่านก็นะครับอย่าลืมนะว่ามันมีประโยชน์อย่างนี้นะครับทุกท่านเอาละคลิปนี้จบเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเรียนรู้วิธีการประกอบชุดแผ่นคลัตช์กันเลยนะครับ